เรียกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ สำหรับสาวลิซ่า blackpink หรือลิซ่า ลลิษา มโนบาล ซึ่งนอกจากจะเป็นศิลปินสายเลือดไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวยังได้ทุบสถิติใหม่ส่งท้ายปีให้แฟนๆได้เฮ นั่นก็คือในอินสตาแกรมส่วนตัวมีผู้ติดตามทะลุ หนึ่งร้อย ล้านจนสำเร็จ ซึ่งถือเป็นไอดอลเคป๊อปหญิงคนแรกที่ทำได้อีกด้วย และช่วงนี้ใน ไอ จี ของสาวลิซ่าก็มีภาพบรรยากาศในช่วงเทศกาลฉลองคริสต์มาสที่ประเทศฝรั่งเศสมาให้แฟนๆได้ชมกัน แถมยังไปอยู่ใน ไอ จี ของสาวเดียน่าที่บินไปเที่ยวด้วยกันด้วย ก่อนจะส่งท้ายของขวัญวันคริสต์มาสให้แฟนๆ กับการโคเวอร์เพลงพิเศษ My Only Wish ผลงานเพลงของ บริทนีย์ สเปียร์ พร้อมปล่อยมิวสิกวิดีโอที่มีฉากสวยๆให้แฟนๆได้ชมกันใน YouTube ตอนนี้ผ่านมาเพียงหนึ่งวันยอดวิวก็ทะลุ สาม ล้านไปเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าลิซ่าทำอะไรก็ปังของจริงเลยล่ะค่ะ